บ่เออมันนอนเลยค่ะ
อ๋อนอนมันกินกาแฟอันมื้อเช้านี่มันกินห่อหนึ่ง
ทำไมเจ้าน่ะ
อ่ะโอเค
โอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค อืม ตู้ทำได้ไงบ้าง
น่ากันยังวะ
มามาบอก
ฉันมาต้องหาหน่อไม้หน่อมีพร้อม
กองมันอย่างนั้นก็ได้ย้าย
มีลาบปลาสมุทร เจ้านี่
เอ้า
มาแล้วมาแล้ว
เลื่อนมา ยายยาย เอากินกลางลงมาถ้าเย็นแล้วมันจะกินมาได้
มามา
มันเค็มมันไม่ยังดอก คันเย็นแล้วนี่กินมาได้เนี่ย ไม่โตดโดดลงละคำพักมือเลยนะ
นั่นตัว ปลาหมึกพร้อมให้เนาะ มีปลาหมึกแค่
ยายน้ามากินน้ำนี่ให้เขาอีก
มานั่งนี่
บ่มีปลาหมึกซื่อๆดอกมันก็เลยนั่น
หนูไม่ไล่บ่
สั่งไทย แล้วว่าเราจะกินหน่อไม้สั่งไทย
ก็อยากจะกิน
เฮ้ยกินข้าวกับไข่ปลาเลยมื้อเช้า
บะอึมันอยู่เด้อแต่พ่ออีน่ะมันแบบถามมันว่าบะอึมันบ่นะ80%เนี่ย
อีหยังล่ะ
ลาบปลาอันนี้ลาบปลา
เข้มหมู
อันนี้เครื่องใน
ว่าเขามันเย็นก็ขอโทษแล้ววะ
เข้มมัน
ข้าวมันจุกเอา
นี่ไปแดดใส่อีก
บ่มันเอาปลาหมึกซื่อ
โอ้ย
ข้าว
แต่ปลาหมึกมันก็เข้มไว้แห้งครับ
เอาข้าวนะ
ใส่ปลาแดกอีก
เอาหน้าโอ้
ๆมันเค็มน้ำปลาทะเลซื่อดอกบ่หยัง
เอาอย่าถ่ายเฮาเด้อ
เค็มเป็นปลาหมึก
เฮาบ่อยากออกกล้องนะกูสิว่า
ออกแน่แต่กระเมียมันยังยิ่งกัน
ขมิ้นมันอยากออกกะยามันเฮาบ่อยากออกเฮาคน นั่นเอากิน
จะไปปีนเสาไฟฟ้าอยู่ ถ้าไปปีนเสาไฟฟ้านี่เรียกว่าสิได้หลายไร่อยู่เลยเนี่ย
ไปแม่ไปปีนแน่ไปพากันฝ่าไปปีน
ข้าวมีแต่ข้าวสารบ่นี่พี่แกงๆ
เออ ว่ามีข้าวเย็นเลย
บักพริกบ่นี่สู
บ่เพชรบางพี่คอยไปเก็บเนี่ยมันอ่อน
ลงคลิปเลยก็บ่ดังจักเที่ยเนาะปีนเสาไฟฟ้านะยังดัง
ไปดูมันก็แซ่บ
ลงธรรมดาโลกประจ
อืม
แซ่บเหมือนเราคนกินอ่ะ
ปีนขึ้นโดดพุ่นติ
คนไม่มูกินคนฝ่ากินฝ่าไม่เห็น
อ่อนอยู่
โอ๊ยบ่ได้
มันนี่เป็นตลาดของโทอยู่อ่ะไปคือเก่าเด้
บ่มีเงินปะกะไปคันแม่นอันจวนคันบ่ไปกะเกียด
ไปโลด
แต่เลือด
ห่วย
มาแล้วไป
มันสิตายได้คนวิ่งคนเวียนน่ะ
ตายก็ตายตัวตายเหมือนกันตัว
ไม่ซื้อข้าวปุ้นบ่
ำแซ่บบ่
แซ่บ มาแม่
พระถาดมื้อเช้านี่หนึ่งปลาตีนจา
มาพี่รอเพิ่น
แล้วก็ไปได้ทิม
เอ้ยบางพี่รอเพิ่นลึกเข้าไปแล้วเป็นหยัง
เพื่อไปกินไข่ปลาเปิดแล้ว ปลาจีนปลาจีน
เดี๋ยวเอาไปสร้าง ได้ยินกับของเขา
ของเขา
แล้วปาก
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเราเราไม่ต้องกิน กินของเราไป เพิ่นให้กินยังกิน
มาป้ามา
ดื้อบิด
มาพ่อพระเข่าพอดีหน่อย
มาแม่ อ้วน
ไอ้น้องกันโฮม รถตู้พาไป
เบอร์
เอา
เข้าไหมเข้าไหมเข้าทางใด
เข้าทางใด
บ่ที่เขาทำบ่ถึก
เออไปให้หมด
ไปเข้าทาง
ไปทางคนใหญ่คนโตเพิ่นบ่ล่ะ
ใหญ่เหรอ
ฉลองเสียแล้วออกนาฬิกาไหม
ไปกันซื้อนาฬิกาทั้งสองคนหากะเห็นโอ้ย
ฉลองเสียแล้ว
มันมีเวียกเด้
ยอด ยอดวิวเราได้
นั่งอยู่หั่นผู้สาวว่าบ่เอาโทรนาฬิกาบอกผู้บ่าวว่าซั่น
ก็เลยซื้อ
ก็เลยซื้อตัวที่
เอาตัวว่าเขาพ่อใหญ่นี่ย่านบ่ซื้ออยู่
ที่จริงบ่ได้ว่าที่ซื้อดอก ว่าเอาคนรอสองคนนี่พากันมาถ่ายหยัง <laughs> แต่ยินว่าคนรอลุกวับมาถึงก็โอ้
หักเนาะลงเจ้าของพ่อเออ
เขาเป็นผู้บ่าวเนี่ย
บ่ได้ว่าที่ซื้อเด้เขาว่าคนรอแต่เนี่ยน่าเดือกลูกก่อนเลยเว้ย
ง่ายอยากไปลูกก็แซ่บ
นอเดียวนะยายไม่ได้เอาอะไรน้อยนอเดียว ไม่เป็นไร
หมอหมอหนึงเน้นๆมันเท่บึ้มเลย
ว่ากันละวันน้องไม่ไรกันที่ไปหาอยู่จุมันหาเบิดอยู่ค่ะ
บ่นั่นแหละ
บ่อยากขึ้นเมื่อแม่สิพาอันไปทำกิจกรรมถ่ายรูปให้โรงงานบริษัทเบิ่งหั่นนะ
เดี๋ยวนี้อยู่
บ่อยากขึ้นเมื่อแม่น่ะเพิ่นว่าจิ๊บน่ะไปนำขึ้นมาหยังยังสนุกอยู่เรียนนั่นว่าซั่น
เดี๋ยวนี้อยู่โรงเรียนบ่เด้
ขึ้นเมื่อแล้วแม่ไปเอา เขาสิไปถ่ายรูปกิจกรรมเขาหั่นนะ
มาจากมื้อ
วันที่8เมื่อ
โอ้ยาวพักผ่อนเต็มที่
เดี๋ยว
ยานั่นก็เบิด
ถ้าอยู่มาหน้าฝนนี่มันงามบ้านเฮานะ
ก้นขี้เบิด
เช้ามามันก็สดชื่น
ฮ้อนบ่ตุเทน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน20องศาแต่ว่ามันแดดมันแห้งกว่าเฮา
มาอยู่นี่เขาเย็นสบายเนาะ
แดดเขามีอีหยังก็เขาว่าจนไปเที่ยวจนแหล่เบิดพุ่นน่ะ
หมกเครื่องในไก่
ก็ไปปิ้ง
ไปเที่ยวจนแหล่เบิดจิบนะอันนี้ส้ม
ที่นางดินว่าอยู่ญี่ปุ่นคือกันแม่ฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อนกว่าบ้านเฮามันว่า
แต่20องศาแต่
ยูวีเขาแห้งเนาะเขาคือเฮา
ดูเรื่องของแรง
เบิ่งกันแล้วเขาอันสงบสติอารมณ์หรือบ่ละบาดนี้
ฮะบ่
ยังบ่
ไม่ถูกกันอยู่
ทหารท่านเนาะหรือตุนเนาะแต่ว่าเขาก็อดทนขนาดเนาะ
ไอ้11คนบ่แม่น
19คน
19ป่ะ
ทหารพรานน่ะบ่
19คน
เอาบ่ไอ้ขาดการติดต่อได้เอามาหมดแล้ว
มาแล้ว
เอามาออกมาแล้วแต่ว่าเขา
ออกมา
เมื่อกี้นี่
เขาอดทน
โรยหมดแม่นบ่
เออคอปเตอร์ฮอลลีวูด
เขาเจ้าฝึกให้อดทนเนาะ
เออเขาอดทนขนาดเลยไง
แล้วพวกตำรวจชายแดนที่เป็นชายแดน
โมมาแล้วเด้
เอาขึ้นฮอมาแล้วหา
เขาเนาะขึ้นโมมาแล้ว
หาคน
ไม่ยังกินอยู่บ่คะ